ให้โมล่าคอยสำหรับประดับอันที่2ครับ หมับเขาให้อู้ได้บัตรสัตว์นะก็ถือว่าโอเคตรงนี้แหละเรทกาชา ทองมาแล้วเสื้อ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  เอาละครับสวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกับ Over Top Up ร้านเติมเกมที่ผมไว้วางใจ เรียกว่าสะดวกรวดเร็วปลอดภัยเปิดมานานจดบริษัทชัดเจนและชาว Ragnarok Origin อย่างเราเนี่ย ก็พลาดไม่ได้เพราะว่าถูกกว่าเติมเองมากๆนะครับ ยังไงก็จะเติมต่อไปเพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจทักลิงก์ด้านล่างได้เลยบอกว่ามาจากผมเผื่อเขาลดให้ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ เอาละครับสวัสดีครับทุกคนพบผมซีลอดและ Ragnarok Origin นะครับวันนี้ยังไงก็จะต้องเจอกันเวลาแบบเดิมนะครับก็คือเวลาฟาร์มนะเพราะว่าที่ฟาร์มเนี่ยมันแย่งกันเดือดจัดๆนะผมก็พยายามจะฟาร์มไปอัปเดตไปนะวันนี้เนี่ยมาอีกแล้วนะครับสำหรับ Number One Raffle นะครับ Number One นะครับก็คนเปิดเร็วมากนะในส่วนของอันแรกเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่เอ๊ะ อ๋อไม่เยอะเท่าไหร่แต่อันที่2เนี่ยอันการ์ดเนี่ยคนเปิดกันเยอะมากนะครับ 140,000เหลือ 80,000 แล้วนะเพราะสุลต่านก็อยากจะได้การ์ดมินินั่นเองนะก็คนเปิดกันนี่ผมมาอัดตอน5 โมงตี 5:30อ่ะ ตี 5ก็เริ่มก็ครึ่งชั่วโมงก็ล่อกันไป 30% แล้วนะเพราะฉะนั้นนะถ้าใครจะจัดอ่ะก็รีบจัดนะครับต้องตื่นมาจัดนะส่วน แพ็คเนี่ยมันก็มีเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เพชรมาให้ซื้อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีเขาเรียกว่าบัตรลดราคามาเหมือนเดิมยังอยู่นะครับเนี่ยยังอยู่ 20% นะครับ แต่ไอ้กล่องเนี่ยไม่มีขายแล้วนะก็คือต้องซื้อแบบลดราคาเอาซึ่งถามว่ามันโอเคไหม ถ้าถามผมก็โอเคนะครับก็โอเคจัดได้ตามสะดวกแต่ผมอาจจะไม่ได้จัดใครที่ซื้อในส่วนของเมื่อวานนะมี Delicacy Festival เนี่ยก็จะรับในส่วนของเพชร150ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เอาไปซื้อนัมบะได้นะจริงๆนะนี่ ซื้อได้2รอบอะนะอ้าวอ๋อมันต้องกดรับก่อน นะครับกดรับก่อนใช่ผมลืมอวดนะนี่ผมได้อันดับ1การแต่งตัวมาด้วยนะครับเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเนี่ยทุกคนไม่รู้ใช่ไหมว่าได้อันดับ1แต่งตัวเนี่ยมันได้รางวัลอะไรได้นี่ครับ เป็น Headwear Crystal เนอะแล้วก็ เดวิชิกับเงิน 50,000 Eden Coin นะครับถามว่าพี่มั่วเปล่านี่ ปก magazine นะเป็นซีลอตอันดับ1นะครับ ก็แต่งตัวสำเร็จแล้วนะครับนะลองดูอยู่หลายนานนะก็เพิ่งจะได้นะครับอ่ะทีนี้เราก็จะได้บัตร ได้เพชรมาละใช่ป่ะเราก็ไปซื้อนะครับอันนี้มันจะซื้อได้แค่ในส่วนของ Refiling นะครับ ก็ไม่เป็นไรซื้อไปเลยนะครับ เราเปิดได้อะไรมาดู หมับเข้าให้โมล่าคอยสำหรับประดับอันที่2ครับ หมับเข้าให้อู้ได้บัตรสัตว์นะก็ถือว่าโอเคไหมใช้เพชรไปเท่าไหร่ 150 ก็ได้มา 2 อันนะ นี่บางคนสุ่มได้การ์ดด้วยนะ ผมก็เอาตามสะดวกนะ แล้วแต่ชอบเลยนะ การ์ดก็ผมจริงๆมันดีตรงมันได้ไทเทเนียม แต่บังเอิญผมได้เฟืองที่ผมชื่นชอบแล้วนะ ผมก็จะไม่สุ่มแล้วนะอันนี้ผมจะเก็บเอาไว้ แต่วันนี้มันไม่ได้จบแค่นี้นอกจากนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวผมรับของก่อน Daily Pack อะไรแล้วก็หมดเกลี้ยงหมดแล้วเนี่ยแหมวันเติมตังค์เยอะจริงๆเกมนี้ กิจกรรมอะไรก็ไม่มีอะไรมาก แต่วันนี้ ที่ผมจะพาไปดูเนี่ยมันคือนี้ครับ มันมีชุดใหม่มาแล้วพี่น้องดูท่าสิ ท่าตลกมากเลยผมขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะถ่ายรูปหน่อย อ้าวมันไม่ทำท่าแล้วเมื่อกี้มันทำท่าหูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หูง่ายๆเดี๋ยวรอดูมันทำนะมันทำท่ากระต่ายนะครับ นี่น่ารักครับผมถ่ายรูปนี้ ทำท่ากระต่ายนะครับ ก็นี่แหละครับ อันนี้มีความสามารถอะไรบ้างเราไปดูนะครับทุกคนผมมีเหรียญแรกแค่62เท่านั้นผมหมุนอีก41ไม่พอนะครับ หมวกนะ Rabbit Ear Hat นะครับหมวกนี้เนี่ยบวก Magic กับ Physical Attack เนี่ย 0.4% ต่อเลเวลพูดง่ายๆคือเดี๋ยวเราจะเลเวล90ใช่ไหมก็คือคูณไปนะครับ 0.4 คูณ 9 9 4 9 5 4 5 9 3 27 9 4 36 ก็คือ 3.6% นั่นเองนะครับก็คือค่อนข้างแรงนะเพราะว่ามันเป็น PATK มันเป็นการบวกค่าพื้นฐาน ค่าพื้นฐานคือตรงนี้นะครับตรงนี้ มันจะบวกแล้วเอาไปคูณเปอร์เซ็นต์ต่อสำหรับผมเนี่ยอันนี้มันเป็นค่าที่ดีมากๆเนี่ยดูดิตอนนี้ผมสามารถฆ่า Dark Flame ตายโดยที่ผม one hit หมดเลยโดยที่ไม่มีชนแก้วด้วยนะครับก็อัดยาเอานะเนี่ย คือผมก็เลยสามารถอัดคลิปนี้ได้อย่างสบายใจแล้วนะครับดีมากๆถ้าผมได้ PATK มันก็ยิ่งดีแล้วนี่ถ้าบวก10เนี่ยตีมนุษย์แรง 3% ผมคิดว่าน่าจะเป็นหมวกที่ตีมนุษย์แรงมากๆนะครับแรงมากๆอีกหมวกหนึ่งนั่นเองนะครับถามว่าแล้ว มันอันนี้มันไม่แรงกว่าเหรอก็เอาง่ายๆเลยอันไหนว่าอันนี้ คือถ้าใครมีดีแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะเพราะว่าผมเนี่ยผมจะใช้อันนี้ต่อไป baseball cap เพราะว่า ตีแรง6ด้วยแล้วมันบวก int 2 int 2ผมต้องใช้ int อยู่แล้วผมเป็น Soul Destroyer ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสายฟันเนี่ยสายตีเนี่ย เขาก็อาจจะอยากได้ พื้นฐานด้วยอันนี้ผมก็ยังไม่ได้เทียบนะว่าไหนแรงกว่ากัน หมายถึงว่าในส่วนของหมวกอันนี้กับอันนู้นนะครับก็ต้องรอดูตอนเลเวลสูงๆอ่ะแต่ถ้าเลเวล100บวก 4% อ่ะผมว่าอันนี้แรงกว่าแหละ อันนี้จะแรงกว่าตอนเลเวลสูงๆแต่ตอนนี้ผมว่าหมวกอาราเล่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นก็อยากได้เก็บไว้แน่นอนนะครับส่วนเสื้ออยากได้แน่นอน บวก All Status 3 แล้วบวกเหมือนเดิม PATK กับ MATK 3 นะบวกตี damage บอสอีก 6% โอ้โหเนี่ยดูเสื้อที่ผมใส่อยู่ บวก 3.5 จริงนะแต่มันบวก status แค่ 1 ถูกป่ะ status 2ที่หน่วยต่างมาเนี่ย PATK กับ MATK ก็มันก็จะบวกมาอยู่ดีสุดท้ายตีบอสแรง 6% มันเยอะมากๆนะครับมันใส่เก็บดันลงดันหรือว่าล่าบอสเนี่ยอันนี้ของต้องมีแน่นอนนะครับของต้องมีแน่นอนย้ำเลย ส่วนหลัง Rabbit Balloon Moon นะครับ อันนี้ผมว่าผมจะโชว์ให้ดูบ้างนะครับ นี่เป็นอย่างนี้นะครับ ใหญ่อลังการนะ เกะกะดี อันนี้ถามว่า กันบอสวิ่งเร็ว ตีเร็ว status อะไรอย่างนี้ ผมว่าก็เฉยๆ แต่ว่าถ้าตีบวก10เนี่ย บวก AG อีก3 แล้วบวก SPD ยิงเร็วด้วยเนี่ย อาจจะมีผลดีกับฮันหรืออาชีพสายตีเร็วนะครับ ก็ถ้ามีเก็บไว้ก็ดีครับ ส่วนคุกกี้นะครับ คุกกี้อันนี้ลดไล่กับตีลม damage สัตว์ลมกับสัตว์ ดินแรง อันนี้ผมว่าผมก็อยากได้อยู่ดี พูดง่ายๆว่ากล่องกาชานี่ผมชอบหมดเลย เพราะว่าเวลาไปตีมายาผมไม่มีการ์ดใช่ไหม ไม่มีการ์ดตีอ่ะ ผมว่าอันนี้มันก็ดีนะครับ หรือไอ้ปากตีขนาดใหญ่ แต่ถ้าเป็นมอนดินที่มันเป็นขนาดเล็กล่ะ หรืออะไรเงี้ย ในอนาคตก็อาจจะต้องใช้ นะตีมิดเทสก็ได้นะวิน enemy นะครับ นี่ก็เป็นคุกกี้คาบแบบนี้นะ แต่ไม่อยากได้เท่าเสื้อนะครับ แล้วก็หมวกเรียงมา ผมอยากได้เสื้อหมวกแล้วก็หลังแล้วก็คุกกี้นะครับ แต่ว่าระหว่างที่เราคุยกันขอเปิดก่อนเลย1อัน นะ หยอด หมับเข้าให้นะครับ เกลือนี่เดี๋ยวเรา ติ๊กตรงนี้ดีกว่า ว่าถ้าหากว่าซ้ำเนี่ยเราก็ ไอ้นี่ไปเลย แต่ผมชอบกด10อันนะเดี๋ยวอันนี้เมื่อกี้แค่เปิดล่อ หมับเข้าให้สีม่วงนะครับ โหเกลือมากเลยอ่ะ ตู้ที่แล้วผมดวงดีมาก ผมได้ครบเซตเลย ผมอยากได้ตู้นี้นะสิ ทุกคนผมอยากได้จริงๆอะเสื้อ ม่วงอีกแล้ว กดต่อเลยครับ แบบร้อนๆ โอ้ย ต้องใช้150ในการแลกเสื้อเหรอ กอด ไปครับ อย่างนี้แหละ เลดกาชา ทองมาแล้ว เสื้อ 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 my god มาทั้งหมวกทั้งเสื้อ โอ้ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆ ผมถ่ายรูปก่อน โอ้โห โอ้ my god ทุกคน บทมันจะมา มันก็มา โอ้ย บทจะมา มันก็มา แล้ว โอ้โห ได้ทั้งเสื้อทั้งหมวกอะครับ ได้ทั้งเสื้อทั้งหมวกครับ สุดจริงๆ โอ้ย อยากได้ทั้งสองเลยครับ อยากได้ทั้งสองเลยครับ เยี่ยมมากฮะ ต่อไปคุกกี้ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรละ หลังก็ผมไม่ชอบเล่นสายตีเร็วอะ ทุกคนก็เห็น ผมไม่เอาแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมพอเลย 40 ชิ้นอยู่เลย เก็บ นะครับ เก็บ ถามว่าคุกกี้ดีไหม ในอนาคตอะผมว่าก็มีประโยชน์ ต้องตีสัตว์ธาตุเขาเรียกว่าอะไรอะ ลมกับดินเนี่ยมันเป็นดันสำหรับร่างอาวุธ ผมคิดว่าดี แต่ว่าผม ก็ไม่จำเป็นขนาดนั้น ส่วนอันนี้เนี่ย ลด damage จากบอสผมว่าไม่จำเป็นขนาดนั้น เซตอื่นดีกว่า ผมพอเลยเก็บดองอันนี้100อันไว้ รอแลกตู้หน้าละผมรอดแล้วครับมาใส่กันดูดีกว่า โอ้โหพี่น้องผม ไม่คิดไม่ฝันเลยเหลือเวลาฟาร์มเท่าไหร่เนี่ย38ไม่ตายดิ ชุดเด็กน้อยกรอยใจมาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับน่ารักซะเหลือเกินแต่มันไม่ค่อยเข้าทางผมเท่าไหร่นะส่วนหมวก นี่ โอ้โห แค่หมวกกับชุดอะ คุกกี้มันก็ไม่ได้เข้าเซ็ตถูกไหม หลังมันก็ไม่จำเป็น ได้หมวกกับชุดมาดูดิทุกคน น่ารักจัดจ้าน นะ จบแล้ว จบแล้วครับ โอ้ผมไม่คิดว่าผมจะดวงมีนะปกติมันเกลือกาชาตลอดนะครับก็ ใครที่ชอบคลิปนี้ไงก็ฝาก Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีคำถามอะไรเนี่ยก็เม้นบอกผมได้ตลอดนะครับขอบคุณมากๆที่รับชมนะไงก็เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายครับ